ทุกคนเนาะส่วนอีกอันนึงก็คือไปขอ ไปขอเป็นเอ่อ เป็นเอกสารเนาะไปขอเป็นเอกสารขอได้ที่เอ่ออาคารบางรักชั้นสิบห้าที่ถนนสาทรใต้เขตสาทรนะซึ่งก็จะต้องทำการนัดล่วงหน้าแล้วก็ชำระค่าบริการด้วยเนาะ เอ่อ แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจเนาะก็ให้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนหนึ่งสี่สี่สองนะคะแล้วก็ทางกรมควบคุมโรคติดต่อก็ยืนยันว่าการเดินทางไปต่างประเทศสามารถใช้วัคซีนพาสปอร์ตได้ทั้งรูป ทั้งรูปแบบที่เป็นเล่มและก็รูปแบบที่เป็นดิจิทัลหรือหนังสือรับรองอิเล็กทรอนิกส์ นั่นเองนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้กำลังฮิตฮอตมากเลยเนาะ ก็คือเรื่องของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะคะทุกท่าน เอ่อหลายๆท่านก็ หลายๆท่านก็ได้ข่าวมาเนาะแล้วหลายๆท่านก็โดนไปเนาะ โดนโดนแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะคะเอ่อ ปั่นหัวนะคะ มุกมุกของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะคะก็จะอธิบายให้ ฟังอีกซ้ำๆอีกนะคะเพื่อว่าน้องเอสขอบคุณหลายๆลูกเอสเนาะ ก็คืออย่างนี้นะคะก็จะมีมุกเหมือนเหมือนเหมือนเดิมแต่บางทีเราเราตื่นเต้นน่ะเราฟังแล้วเราไม่เข้าใจเรากลัวอะไรเงี้ยเราก็ขอให้มีสตินะคะ อ่าบอกว่าหนึ่งมีพัสดุตีกลับของ ดี เอช แอล เนาะมีพัสดุคือถ้าเราไม่ได้ส่งพัสดุไม่ต้องไปสนใจเลยเนาะ แล้วก็อันที่สองก็คือบอกว่ามีพัสดุตีกลับจากไปรษณีย์เนาะหรือเอ่อท่านได้รับรางวัลมีของรางวัลมากมายนะคะแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะนะคะจากไปรษณีย์อันนี้ก็เป็นอีกมุกหนึ่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะอีกอันนึงก็คือเอ่อมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะบอกว่าเรามีความผิดมีหมายศาลเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยก็เป็นอีกมุกหนึ่งนะคะทุกคนนะอีกอันนึงก็คือบอกมาจากกรมสรรพากรก็มีบอกว่าลืมจ่ายภาษีหรือเปล่าให้ไปติดต่ออย่างงุ่นอย่างนี้อย่างนั้นกดเบอร์นู่นเบอร์นี้เบอร์นั้นอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะอีกอันนึงก็บอกว่ามียอดค้างชำระบัตรเครดิต เป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ต้องกดเลขนั้นเลขนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามียอดค้างนะคะเราติดต่อเบอร์ตรงกับบัตรเครดิตนะที่เราทำเนาะได้เลยเราไม่ต้องไปฟังนะคะ อีกอันนึงก็คือมีการชวนสมัครงานนะคะท่านเป็นผู้ว่างงานอยู่ใช่ไหมถ้าท่านต้องการสมัครงานกับ Shopee กับ Lazada กับนู่นกับนี่กับนั่นนะคะกดอันนี้อันนู้นอันนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจเลยนะทุกคนนะตอนนี้มาหลายรูปแบบมาก หรือเอ่ออีกอันนึงก็คือมีหนี้นอกระบบนะบอกว่าเอ่อมีคนใช้ชื่อเราไปกู้เงินนอกระบบอะไรประมาณนี้อูมาหลายอย่างเนาะ หรือว่าอีกอันอันนี้อันอันนี้อันนี้สำคัญมากเอ่อโอนเงินผิดบัญชีแล้วก็หลอกให้โอนกลับมีแล้วบางคนนะคะก็ รำคาญอ่ะก็อ่ะโอนโอนไปอย่านะโอนกลับทันทีเงินเราเกลี้ยงบัญชีทันทีเลยนะคะทุกคนเนาะ หรือเอ่อบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันการปราบปรามฟอกเงินนะเราเกี่ยวพันกับคดีฟอกเงินอะไรต่างๆนานาประมาณนี้เนาะก็ขอให้พวกเราใช้สติให้มากๆเนาะ นะคะให้พวกเราใช้สติให้มากๆเลยนะคะในช่วงนี้เนาะ เอ่อก็แล้วก็มีอีกอันหนึ่งตอนนี้กำลังฮิตคือ ตอนนี้เปิดประเทศหลายๆประเทศแล้วเนาะแล้วก็รู้ว่าเราอยากไปเที่ยวเนาะ เขาบอกว่า เอ่อท่านอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม ตอนนี้นะท่านฉีดวัคซีนแล้วยังถ้ายังกดหนึ่งฉีดแล้วกดสองอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเลยนะคะทุกคนเนาะ พี่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะที่เข้ามาส่งมอบกำลังใจกันสำหรับวันนี้ก็คือเอ่อในวันนี้ก็เป็นเรื่องเอ่อ เรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆนะคะก็อยากจะมาเตือนมาบอกมากล่าวมาเล่าให้พวกเราฟังเนาะ